เมื่อไหร่จะได้เงินคืนนะอย่างนี้ตัวเฉลี่ยละ เราสร้างเนี่ยปล่อยห้องเช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท เก้า ห้อง นะคะคุณบูมเฉลี่ยมาแล้วสิบปีเนี่ยได้ละทุนคืนละสองล้านห้าละที่เหลือคือกำไรยาวๆนะคะไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม เหมาะมากๆ สองพันห้าร้อย บาทนะคะค่าเช่ารายเดือนนะคะมีห้องนอนให้เราด้วยจัดสรรได้ดี ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเวลาเราหยุดข้างบ้านมีเสียงดังกันหรือเปล่านะเพราะว่าปิดประตูก็ได้ปิดประตูก็คือไม่ได้ยินข้างนอกแล้วเพราะว่าเขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆเลยค่ะ กลับสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับน้องเอคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้น้องเอที่ตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะพามาชมไอเดียห้องเช่านะคะเก้าห้องนะคะพี่เจ้าของเนี่ยสร้างในราคา สองจุดห้า ล้านบาทนะคะพื้นที่ใช้สอย สี่สิบ ตารางเมตรนะคะ ตารางเมตรเนี่ยช่างคิดค่าของค่าแรงทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม เจ็ดพัน บาทต่อตารางเมตรนะถือว่าถูกมากๆเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำและห้องครัวเราไปชมด้านในกันกันก่อนเลยค่ะไปค่ะ นี่ค่ะบางท่านถามว่าที่เราวัดกันเนี่ยขนาดมันตรงหรือเปล่าวันนี้นี่เครื่องมือนี้น้องเอ๋ใช้มานานแล้วดูจากเครื่องนะท่านผู้ชมคือเก่ากลึกมากๆเลยนะคะก็หลายๆท่านถามว่าใช้อะไรวัด เราไม่ได้ใช้ตลับเมตรนะคะช่างสมัยใหม่ช่างสมัยเก่าสั่งอันนี้ได้เลยนะคะนี่เลยการวัดง่ายๆมากเลยนะคะนี่กดปุ่มแบบนี้นะคะ ติ๊กไป นี่ค่ะ เห็นไหมคะความกว้างของแต่ละห้อง สามจุดแปด นะคะ อ่าประมาณนี้นะแล้วก็ลึกเท่าไหร่ นี่ค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ อ่ากว้าง สามจุดแปด เครื่องนี้นะคะง่ายๆสวยๆใช้งานทันสมัยแค่แกะออกมาแล้วก็ใส่ฐานเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมนี่ใครสนใจแบบนี้นะคะเครื่องเล็กทักพกง่ายกระทัดรัดเดี๋ยวน้องเอ๋จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยค่ะ มาท่านผู้ชมคะสำหรับห้องแถวแนวมินิมอลนะคะสวยๆหน้าต่างมินิมอลนะคะมีบล็อกแก้วมินิมอลด้วยนะคะบล็อกบล็อกลมอ่าสำหรับตรงนี้แล้วหลังคาเนี่ยเป็นเมทัลชีทใส่ฉนวนกันความร้อนด้วย พี ยู โฟมท่านผู้ชมคะตารางเมตรละ เจ็ดพัน บาทถือว่าถูกมากและภายในเนี่ยมีห้องนอนด้วยถือว่าจัดสรรได้ดีและที่สำคัญอันนี้เป็นห้องใหม่แกะกล่องเลยสำหรับใครที่จะเช่าเนี่ย สองพันห้าร้อย มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเป็นหนูเนี่ยหนูเอาริมนะจอดรถด้านข้างขายของได้ด้วย <laughs> ด้านริมสองมุมได้หมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะก็มีทั้งหมดหนึ่ง เก้าห้องนะหนูนับห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามห้องที่สี่ห้องที่ห้าห้องที่หกห้องที่เจ็ดห้องที่แปดห้องที่เก้าห้องสุดท้ายนู่นเลย สวยไหมนะคะ เขาเนี่ยเป็นสีขาวนะคะตัดด้วยสีแบบ เลือดหมูอ่ะ กันเลอะ เทพื้นด้วยนะคะสำหรับฟุตบาทตรงนี้แล้วก็จอดรถได้ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ ที่สำคัญไฟหลวงน้ำประปา มีมิเตอร์แยกให้ครบ นะคะสำหรับระเบียงค่ะท่านผู้ชมค่ะมีความกว้างที่สองเมตรยาวที่สี่เมตรค่ะ เข้ามาค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือแค่ อ่าเขาเรียกว่า เดินไฟเท่านั้น นะคะเข้ามาเลยค่ะ โหภายในว้าวมาก สวยนะคะตรงที่ปูกระเบื้องแล้วท่านผู้ชมค่ะปูกระเบื้องไซส์ สามสิบคูณสามสิบด้วยนะคะแล้วก็เป็นลายไม้สวยมากนะคะสำหรับห้องโถงมีความกว้างที่สามเมตรยาวที่สี่เมตรค่ะ มีบัวด้วยนะคะสีบัวเป็นสีเลือดหมูสีเดียวกับด้านนอกนะคะโทนด้านในเนี่ยเป็นสีขาวฝ้าด้านบนเป็นฝ้า เหมือนฝ้าฝ้าสมัยก่อนนะเขาเรียกว่าฝ้าอะไรนะคะนี้
ฝ้าแฝง
ฝ้าแฝนนะคะท่านผู้ชมนะมีไฟหนึ่งจุดนะคะมีหน้าต่างแบบมินิมอล ด้านนี้เลยค่ะ เปิดรับลมชิลๆนะคะตรงนี้ สวยมากนะคะมีตู้คอน sumer ด้วย นะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม เหมาะมากๆ สองพันห้าร้อย บาทนะคะค่าเช่ารายเดือนนะคะมีห้องนอนให้เราด้วยจัดสรรได้ดี ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเวลาเราหยุดข้างบ้านมีเสียงดังกันหรือเปล่านะเพราะว่าปิดประตูก็ได้ปิดประตูก็คือไม่ได้ยินด้านนอกแล้วเพราะว่าเขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับห้องนอนเนี่ยมีความกว้างที่สามเมตรคูณสามเมตรนะคะ นี่กว้างมากมีปลั๊กใช้งานในห้องนอนเนี่ยถึงสองจุดด้วยกันมีสวิตช์ไปเปิดหนึ่งจุดนะคะสำหรับไฟและด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ มีหน้าต่างด้วยนะคะ สำหรับบานเกล็ดนะคะตรงนี้ ไฟโฟลนะคะเวลาเปิดห้องไม่ต้องเปลืองแอร์ก็ได้เหมือนกันทางเดินกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรค่ะ และแบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณของ อ่างล้างหน้านะคะโซนอ่างล้างหน้าด้วย นี่ค่ะ โอ้ สวยงามนะคะ มาค่ะเรามาดูด้านในสักนิดนึงสำหรับนะคะในห้องน้ำค่ะท่านผู้ชมมีความกว้างที่เมตรห้าสิบนะคะอย่างที่เมตรแปดสิบนะคะปูกระเบื้องประมาณเมตรห้าสิบชักโครกมีให้พร้อมฉีดชำระก๊อกล้างพื้นฟอร์เดนปูกระเบื้องให้มีฝักบัวนะคะถือว่าคุ้มเลยนะคะหนูสอบถามเนี่ย ทาง ห้องเช่ามานะคะชื่อห้องเช่าเนี่ยโชคพรมมานะคะห้องเช่าราคาประหยัดนะคะสนใจที่จะติดต่อนะคะห้องเช่าหรือห้องพักเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด สาม หก ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด นะคะอยู่ที่มาบข่านะคะอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองหรือว่าสนใจแบบ ขอปรึกษาหน่อยได้ไหมคะนะพูดจาเพราะๆนะถ้าเราอยากจะได้แบบคำปรึกษาหรือว่าขอเบอร์ช่างจากพี่เขาเนี่ยพูดจาเพราะๆนะคะกับเขาเนาะพอจะมีเบอร์ไหมครับนะผมสนใจอยากจะเช่าอยากจะสร้างแบบนี้อ่า เนาะเพราะบางท่านเนี่ยอยากจะได้เบอร์แต่โทรหาเขาเนี่ยไม่ดีเลยนะคะใครเขาอยากจะให้ใช่ไหมคะท่านผู้ชมเหมือนอย่างเงี้ยหนูรีวิวเพื่อเป็นแบบและไอเดียเท่านั้นเราเห็นเออที่พักเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยบางท่านบอกว่ามีเงินโหแล้วกี่ เมื่อไหร่จะได้เงินคืนนะอย่างนี้ตัวเฉลี่ยละ เราสร้างเนี่ยปล่อยห้องเช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท เก้าห้อง นะคะคุณบูมเฉลี่ยมาแล้วสิบปีเนี่ยได้ละทุนคืนละสองล้านห้าละที่เหลือคือกำไรยาวๆนะคะ อ่าตรงนี้และนี่ค่ะบริเวณของโซนห้องครัวซักล้าง นะคะมีปลั๊กไว้สำหรับ อ่าเขาเรียกว่าเครื่องซักผ้า อ่าทางด้านนี้ตรงนี้นะคะห้องครัวมีความกว้างที่สองเมตรยาวที่สี่เมตรปูกระเบื้องเหมือนกันเห็นไหมคะมีฝาบ่อเกิกด้วยและที่สำคัญตรงนี้ไม่ต้องห่วงว่าเราซักผ้าตากไว้หรือว่าเรามีเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะคะซิงค์ล้างจานจะหายหรือเปล่าหรือตากผ้ากลัวผ้าจะหายหรือเปล่านะคะมีที่กั้นพร้อมแล้วเหมือนกันไปเดี๋ยวเราไปสำรวจห้องด้านข้างสักนิดนึงดีกว่าไปค่ะ แต่ละห้องของห้องเช่ามีหน้ากว้างที่สี่เมตรยาวลึกอยู่ที่สิบเมตรนะคะจัดสรรได้ดีและลงตัวมาเหมาะกับการที่แบบ เราจะสร้างห้องเช่าและได้ห้องเยอะขนาดนี้นะคะนี่เลยห้องที่หนึ่งนะคะห้องที่สอง นะคะ ทันสมัยแล้วก็ที่สำคัญราคาเช่าเนี่ยถือว่าถูกเลย สองพันห้าร้อย บาท นะน้ำไฟหลวง ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะได้เลือกห้องนะคะที่สำคัญติดถนนด้วยเห็นไหมขับไปขับมานะเป็นเราทำงานโรงงานนะคะหรือว่าอยากจะขายของ นะมาก่อนอย่างที่บอกเลยค่ะใกล้อุตสาหกรรมขับรถนี่ สบายเลยนะคะบางท่านทำงานโรงงานกลัวรถจะไม่ผ่านมาอยู่ตรงนี้รถผ่านแน่นอนเดินไปนิดเดียวเองนะออกกำลังกายตอนเช้าไปขึ้นรถทำงานไปทำงานก็ได้เหมือนกัน นี่ค่ะเราเดินทางถึงห้องที่สี่แล้วนะคะห้องที่ห้านะคะนี่เลย สไตล์เหมือนกันแล้วก็มีกั้น นะคะเป็นแบบล็อกใครล็อกมันนะคะไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเราจะมาอยู่เนี่ย ปกติจะห้องเช่า สองพันห้าร้อย เนี่ยก็คือเป็นโล่งๆเลยแต่เนี่ยเขามีห้องนอนด้วยถือว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชม เนี่ย ห้องสุดท้ายชอบตรงห้องสุดท้ายนี่แหละแบบสันแบบส่วนได้ดีนี่ตรงมีบล็อกเนี่ย ช่องลมนะคะแบบมินิมอลได้ดีมากๆเลย <laughs> สวยอะนะคะทำเป็นบ้านก็สวยเหมือนกันนะสำหรับใครมีงบน้อยๆเนาะตารางเมตรละ เจ็ดพัน บาทโอ้โห คุ้มมากมามาดูอีกสักด้านหลังซิว่าเขารายละเอียดของแต่ละห้องเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ฝ้าฝ้าแขวน ตู้คอน sumer ขนาดเล็กนะคะของแต่ละห้อง หน้าต่างแบบมินิมอลบาน fix แล้วก็บานเปิดได้ นะคะมีห้องโถงโล่งๆปูกระเบื้องด้วยนะคะลายไม้ ห้องเช่านะคะมีห้องนอนในตัวด้วย สำหรับห้องนอนเนี่ยบอกเลยว่า น้อยมากที่เราจะเห็นห้องเช่าและมีห้องนอนที่สำคัญท่านผู้ชมไม่ได้เป็นฝ้านะบางท่านบอกอุ้ยเป็นสมาร์ทบอร์ดหรือเปล่าราคานี้ทำไมถูกจังขอให้ดูเลย นะอิฐนะจ๊ะอิฐนะจ๊ะบางท่านบอกโอ้โหการห้องแบบนี้ ถูกขนาดนี้ ใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือเปล่าไม่ใช่ ดูดูมือเขียวเลยเนี่ย <laughs> แล้วฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะติดต่องานรีวิวงานโฆษณาทุกๆอย่างเลยนะตั้งแต่ของกินก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่ดินก็ได้เหมือนกันนะคะบ้านเช่าห้องเช่าผลงานช่างนะคะติดต่อมาได้รับงานทุกอย่างรีวิวสินค้าเราก็รับนะคะนะติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า นะคะอันนี้เบอร์งานโฆษณานะแต่ถ้าเบอร์อื่นต้นคลิปเนี่ยหนูจะให้เบอร์พี่เจ้าของไว้อย่าสับสนนะคะไม่ต้องโทรมาหาหนูนะบางท่านโทรมาอยากจะสร้างเนี่ยเห็นราคาตารางเมตรละ เจ็ดพัน แล้วได้มีห้องครบอย่างนี้โทรมาหาเรา หนูไม่ได้ช่างนะคะลองติดต่อสอบถามพี่เขาดูว่าพี่เขาแบบสะดวกให้เบอร์หรือเปล่าเพราะบางบางคนเนี่ยอาจจะสะดวกบางคนไม่สะดวกเหมือนอย่างเงี้ยพี่เขาใจดีมากๆต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าพี่เห็นคลิปนี้นะคะแล้วใจดีให้เราถ่ายทำเพื่อเป็นแบบไอเดียนะคะเราก็แบบใส่เบอร์พี่เขาสำหรับใครที่จะเช่านะแลกเปลี่ยนกันไปนะคะ อ่าไปค่ะ ด้านหลังอีกสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ จัดสรรได้ดีหนูชอบมากเลยอะสมัยก่อนหนูอยู่ห้องเช่านะยัง สองพันห้าร้อย ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ ถือว่าอันนี้จัดสรรได้ดีแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ เสียงข้างๆจะได้ยินเสียงของเราหรือเปล่านะทะเลาะกันด่ากันปิดห้องก่อนแล้วด่ากันก่อน <laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะเบอร์นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะโชคคมมาสวัสดีค่ะ